สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ เอ็น และเพื่อนๆแฟน My Hero Academy ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ช้าเกินรอเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะ Amazing Hero Volume ที่ สิบ Engine นั่นเองครับทุกคนฮู้ฮู้ ก็ไปไวๆหน่อยนะครับทุกคนวันนี้ผมเจ็บคอมากนะครับผมแต่ว่า อยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับผมตัวนี้นะพูดเร็วนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้ Engine ไงทุกคนนะ โอเคครับรู้สึกว่าพูดเร็วแล้วก็รู้สึกเจ็บคออยู่ดีนะทุกคน <laughs> โอเคครับผมก็เป็น volume ที่สิบของ Amazing Hero แล้วนะครับผม Amazing Hero ตัวนี้ก็จะเป็นของอิดะนั่นเองนะครับผมผมเรียกอิดะแล้วกันนะคือความสามารถของเขาก็คือ Engine เครื่องยนต์นั่นเองที่ติดอยู่ตรงข้อเท้าของเขานะครับผมไม่ใช่ข้อเท้าดิตรงน่องเนาะเออคือมันเป็นความเท่ที่แบบผมรู้สึกว่า แม่งโคตรเท่อะตัวละครเนี่ยเออนะแล้วยิ่งใส่หน้ากากนะอีดาตัวนี้แม่งเท่จัดๆนะครับผมก็ก่อนจะไปกดก่อนจะไปเปิดอีดาตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมวันนี้น่าจะไปเร็วๆเพราะว่าพี่เจ็บคอนะครับผมแต่ว่าคงจะกระตู้หูแบบตอนนั้นไม่ได้แล้วนะครับผมหลังๆมาเริ่มกระตู้หูไม่ได้ละ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะทุกคนต้องระวังตัวด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ มาดูตัวกล่องอีดาตัวนี้นะครับผมกล่องอีดาตัวนี้ก็ผมรู้สึกว่ากล่องอีดาตัวนี้สวยว่ะเออทำไมมันรู้สึกมันสวยวะเพราะมันเป็นสีน้ำเงินขาวปะเออแล้วตัดดำอ่ะคือมันดูสวยจัดเลยทุกคน เออนะครับผมแล้วก็กล่องอีดาตัวนี้หนักมากทุกคนหนักหนักกว่าตัวอื่นๆนะหนักกว่าอีเดเซอร์อีกนะเออนะครับผมโอ้เจ๋วว่ะแล้วก็เป็นภาพแบบใส่แว่นนะครับผมว้าว เห็นไหม Engine นะครับผมโอเค เออถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมมาแกะกันเลยดีกว่าทุกคนโอ้โหเจ็บคอจังวะ โอเคครับพอแกะตัวกล่องออกมาก็จะเป็นฐานของอีดะแล้วก็ตัวเสียบฐานของอีดะนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเอ่อขา เอ้ยขาสองข้างนะครับผมขากับตัวนะอุ้ยหนักมากเลยทุกคนแล้วก็เป็นตัวอีดะแล้วก็เป็นหัวของอีดะนะครับผมหนักว่ะทุกคนแล้วรู้สึกว่ารายละเอียดสวยมากเลยว่ะทุกคน อยากแกะแล้วว่ะเออมาโอเคครับผมมาเราก็มาดูหัวอีดะกันก่อนนะครับผมก็ หัวอีดะตัวนี้ก็โอ้โหทุกคนดูปากมันดิ มันทำเห็นเข้าไปถึงลิ้นเลยทุกคนดูดิ เห็นปะเออว่ะ น้อยนะที่ตัวละครมันจะทำเข้ามาแบบฟันแบบ ฟันแบบจัดจ้านขนาดนี้ทุกคนดูดิเห็นปะเห็นฟันร่องฟันข้างในอีดาเลยอะทุกคนดูดิ เอ้ยบ้าโคตรเจ๋งนะครับผม แล้วก็แว่นอีดะนะเอ้ยแว่นทำสวยโอเคเลย แว่นทำสวยมากนะครับโอ้โห เอาว่ะกันจงกันจรว่ะโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยว่ะ โอ้ ทรงผมก็เท่ดีนะทุกคนเออเอาว่ะ เอาว่ะโคตรเท่นะครับผมมา <laughs> คือถ้าดูอย่างเงี้ยภาพแม่งโคตรทุเรศเลยทุกคน <laughs> นี่กันนะเสียบหัวนึงปึ๊บ นี่เฮ้ย ท่ามันดูแปลกๆ <laughs> ท่ามันดูแปลกๆกันทุกคนนะ เออ นะครับผม โห คอยาวมาก อืม ถ้ามีหน้ากากมันจะเท่กว่านี้สิบเท่าเลย โคตรเท่ ถ้ามีหน้ากากมันจะเหมือนพวกหุ่นยนต์ทุกคน มันเท่จัดเลย เฮ้ย รายละเอียดดี ดีจัดเลย ถุงมือถุงมือนะ ดูดูทุกคนทุกคนดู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  เห็นเส้นเลือดปะ เห็นเส้นเลือดปะทุกคนดูดิ ไอ้เหี้ยโคตรเท่ แล้วก็มีรอยยับถุงมือโคตรเท่เลยอะ โคตรเท่อะทุกคน รอยยับของเสื้อ ชุดเกราะ ถ้าแบบกำลังเหวี่ยงจะเตะอะทุกคน โอ้ย รอยยับของถุงมือ โอ้ยเท่จัด โคตรเท่เลยอะไรวะเนี่ย ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเอ่อตัวนี้ เขาจะห่อตัวท่อของอีดามาให้อย่างดีเลยทุกคนดูดิเขาจะห่อท่อมาให้อย่างดีเลยดูดิต้องตัดเนี่ยท่อมันอ่ะเออท่ออีดาต้องตัดอย่างงี้อ๋อแล้วหนึ่งผมตัดแล้วเนื้อทุกคน เอ้ยตัดไม่ออกอ๋อโอเค นี่เขาห่อมาอย่างดีเลยไม่ให้มันไม่ให้มันแบบหนีบเข้าหากันไงถ้ามันถ้ามันแบบไม่มีตัวไอตัวกล่องห่อเงี้ยมันก็จะหนีบเข้าหากันไงทุกคนถือว่าเป็นการให้รายละเอียดที่รายละเอียดที่ดีนะครับผมนี่ โอ้ยลงสีได้ดีสวยเลยลงสีได้สวยเลยอีดาตัวนี้นะครับผม ดูดิ แข้งขา โอ้ยสวยจัดสวยจัดสวยจริง โอ้ย โอ้ย โห โอ้ยสวยจัด โอ้ยโหเท่จัดเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเกินไปว่ะ อันนี้อันนี้นิดเดียวแต่มองไม่ค่อยชัดแต่ว่าเท่เท่มากนิดเดียวเลยให้อภัยได้ เฮ้ยตัวอีดาตัวนี้แม่งแบบรายละเอียดดีจัดเลยอะ รายละเอียดดีกว่าทุกตัวที่ ที่มีมาของ Amazing Hero อะทุกคน คือเป็นรายละเอียดที่แบบ ไอ้เหี้ยสวยไอ้เหี้ยเออ อยากโวยวายแต่ว่าเจ็บคอ คือแบบมันสวยจริง คือแบบ โอ้ยแบบท่ามันน่ะไอ้เหี้ยคือแบบดูดิ ท่าแบบคือผิดรูปผิดร่างไปหมดเลยอะคือมันเท่จัดเลยอะทุกคน เฮ้ยมันตั้งยังไงวะเนี่ย เท่เกินออกคือแบบเอาเอาด้านนี้เตะลงมาเหรอ เชี่ยท่ามึงท่ามึงยังไงวะเนี่ยทำนะทุกคน เสียบเสียบเข้าไปในตัวเลย อ่ะโอ้โหตัวนี้นะถ้าไม่มีฐานค้ำนะ ร้อยทั้งร้อยล้ม แล้วฐานค้ำลึกมากเห็นไหมทุกคนเสียบตรงนี้เข้าตรงนี้เลย คือมันลึกมากอ่ะคือแบบโอ้โห มันสูงมากนะเนี่ยไม่ใช่เตี้ยนะ สูงมากทุกคนแล้วคือแบบเท่จัดอะคือแบบ ท่ามึงคือแบบ เฮดโดมึงต้องเป็นนักเทควันโดเก่าอ่ะทุกคนคือแบบ ถึงจะเตะท่านี้ได้มันคือเท่มากกับท่ามันอะ ไอ้บ้ามันเท่จัดทุกคนมันเท่จริง คือแบบ ไม่น่ามาทำใน อี พี ที่ผมไม่มีแรงขนาดนี้ คือไม่นั้นเสียงกูจะกระตู้หูในในใจคือกูกระโดดกระตู้หูกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกไปหมดแล้วนะทุกคนพูดจริงนะ คือแบบ ไอ้เหี้ยมันเท่จริง เกินไปว่ะอีดาตัวนี้แม่งเกินไป แล้วแม่งราคาแบบเชี่ย โอเคมาทุกคนผมมาทำการให้คะแนนอีดาตัวนี้นะครับผมอีดาตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ไปเลยทุกคน ไม่มีข้อกังขาใดๆสำหรับอีดาตัวนี้เลยทุกคน ทั้งราคา ทั้งความพรีเมียมของมันเอง ทั้งท่าเตะที่แบบ เท่จัดๆอ่ะคือแบบ ทุกอย่างแม่งดีหมดอ่ะทุกคน เออแม่งดีไปหมดเลยว่ะการลงสีก็ดี เชี่ยอีดาตัวนี้ไม่มีข้อผิดพลาดเลยเป็นเป็นการให้ Triple S ที่ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจอ่ะทุกคนพูดจริงอันนี้พูดจริงเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ยอนะไม่ใช่ตัวอวยด้วยอีดาไม่ใช่ตัวอวยเลยนะแต่ว่าคือแบบ เป็นการให้ Triple S ที่ไม่ตะขิดตะขวงใจอ่ะทุกคนพูดจริงนะเออนะครับผมสำหรับอีดาตัวนี้นะครับผมไปซื้อมาที่ไทเปร้านลับแลนะครับผมแล้วก็ ราคาอีดาตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อย ยี่สิบนะครับสี่ร้อยยี่สิบราคาถูกจัดเลยอะแต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาพุ่งไปถึงไหนแล้วนะแต่ว่าคือแบบราคาตัวเนี้ยสี่ร้อยยี่สิบนะครับซึ่งงานดีมากใครที่แบบเก็บ Amazing Hero อยู่แล้วแนะนำให้เก็บยาวๆทุกคน คือแบบถ้าอีดาสวยขนาดนี้แล้วอะผมว่าตัวต่อไปต้องสวยมากกว่านี้อะทุกคนพูดจริง คือมึงมาพีคตรงเลเวลสิบแล้วอะคือแบบ เอ้ยตัวต่อไปของอี ผมเปิดตัวที่สิบเอ็ดไปยังวะ โอ้จำไม่ได้ไปทุกคนเป็นหวัดแล้วแม่งเบลอร์ไปหมดเลยวะเออแต่ว่าคือแบบ อีดาตัวนี้แม่งเท่จัดเท่จริงคือมันเท่จริงๆเลยอะ ไม่มีข้อกังขาใดๆเลยเว้ยทุกคนจริงๆนะครับผมสำหรับอีดาตัวนี้นะก็คลิปต่อไปก็จะเป็น My Hero Academy เหมือนเดิมนะครับเพราะมันยังไม่หมดเดือน My Hero Academy ใช่ไหมแต่ว่าตัวละคร My Hero Academy กูจะหมดแล้วนะ <laughs> ตัวละคร My Hero Academy ผมจะหมดแล้วทุกคนแม่งอะไรวะแต่ว่ามีคำถามเข้ามาอยู่เกี่ยวกับ My Hero Academy แล้วผมจะมาตอบให้ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะเออคลิปหน้าจะไม่รีวิวแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะมาตอบเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะพอสมควรเกี่ยวกับ My Hero Academy นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมไปจริงละบ๊ายบายไปตอนนี้ ขอโทษในความเสียงแหบแล้วก็ขึ้นจมูกนิดนึงนะทุกคนผมเจ็บคอจริงนะแต่ว่าคือแบบอยากมาทำให้ทุกคนได้ดูจริงว่า อีดาตัวนี้แม่งสวยจัดๆอ่ะเออนะครับผมไปจริงละบายบี ฝันดีครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม